بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ เกิดมาในชีวิตของเราวันนี้เราได้ยินบางคนตัดพ้อต่อว่านะครับ โดยการบอกว่าเป็นมุสลิมไอ้นนก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้ อยู่ลำบากจังเลยนะครับทำไมชีวิตมันเหมือนกับแบบอยู่ในคุกเลย ถ้าท่านอุทานออกมาแล้วพูดคำนี้เนี่ยใช่เลย ท่านไม่ได้พูดเป็นคนแรก เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวได้บอกกับเราก็คือว่า อัดดุนยาซิดนุลมุมิน โลกดุนยาเนี่ยเปรียบเสมือนกับคุกตารางสถานที่กักขังของคนมุมิน ดังนั้นวันนี้เราก็อาจจะบอกว่าเวลาไปเดินในร้านสะดวกซื้อไปเดินในห้างซูเปอร์มาร์เก็ต มันมีแผนกที่บอกเป็นเครื่องดื่มอันนี้ก็ดื่มไม่ได้นี่ก็ดื่มไม่ได้ นั่นแหละเรากำลังได้ผลบุญกับการซอบัตที่บอกว่า เราไม่หยิบ หรือแม้กระทั่งท่านจะวิ่งรถไปแล้วก็เห็นที่มันขายข้างทางอาจจะบอกใบนี้ฮาลาลน้ำนี้ฮาลาล ไม่ใช่ฮาลาลใช้คำว่าไม่ผิดกฎหมาย เมื่อไม่ผิดกฎหมายแล้วเราก็อาจจะบอกว่าไม่ผิดกฎหมายเราเป็นมุสลิม เราไม่ได้มีกฎหมายไทยอย่างเดียวแต่เรามีกฎหมายของอัลลอฮ์ด้วย ซึ่งน้ำนั้นมันเป็นน้ำที่มึนเมา เราก็ต้องบอกว่าเราไม่ดื่มแล้วเราไม่ลอง เราได้ผลบุญอดทนที่จะไม่ทำความชั่ว ให้เอามุมหนึ่ง สะท้อนออกมาอีกมุมหนึ่ง มุมหนึ่งก็คือเหมือนฮาลาลสำหรับเขาใช้คำว่าฮาลาลสำหรับเขาก็คือ คนที่ไม่มีอัลลอฮ์ทำได้ทุกอย่างเลยแต่ถ้าเรามีอัลลอฮ์เราบอกว่า มันไม่ฮาลาลถึงแม้ว่าจะถูกกฎหมาย ดังนั้นมุสลิมอยู่ในประเทศไทยเราจึงมีกฎหมายจากอัลลอฮ์ มีกฎหมายของบ้านเมือง เราเหมือน double นะ เราอาจจะบอกว่าสุราเป็นสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายซื้อได้ดื่มได้กับเด็กอายุเท่าไหร่วัยเท่าไหร่แต่เราบอกว่ามีกฎหมายของอัลลอฮ์ นี่แหละคือถ้าเรามีความรู้สึกว่าอยู่ในดุนยามันเหมือนกับอึดอัดไอ้นนก็ทำไม่ได้นี่ก็ไม่ได้เงินจะไปกู้ตรงนั้นฝากตรงนั้นเขาได้อย่างนั้นเราไม่ได้ อัดดุนยาซิดยนุลมุมิน ดุนยาคืออะไรครับเหมือนเรือนจำเหมือนคุกที่ถูกวางไว้ว่ามุสลิมต้องอย่างนี้เป็นผู้หญิงอยากจะแต่งตัวอยากจะโกกผมอยากจะเดินโชว์ผมกับเขาก็ทำไม่ได้ เรามีความรู้สึก แต่มันคืออะไรครับ โลกนี้เท่านั้น เราอดทนโลกนี้ชีวิตของเรามีไม่เกินร้อยปี แต่เรารอวันอะไรครับวันกิยามะห์ที่พิพากษาอัลลอฮ์ตัดสินและเราก็จะก้าวเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ วันนั้นเป็นโลกอาคิเราะห์เป็นโลกที่ถาวรเป็นวันที่ไม่มีกลางคืนเป็นวันที่มีแต่ความสุข พร้อมไหมที่เราจะอดทนที่จะไม่ฝ่าฝืน อดทนที่จะไม่ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม แล้วเราจะไปรอการตอบแทนในโลกหน้า คิดให้ดี อย่าคิดว่า ฉันทำก่อนฉันขอทำก่อนและเดี๋ยวอัลลอฮ์คงให้อภัย ไม่มีในตัวเราแบบนั้นแต่เราต้องบอกว่าเราต้องอดทนที่จะยืนยันยืนหยัดกับการที่จะทำความดี และอดทนยืนหยัดที่จะไม่ฝ่าฝืนคือไม่ทำความชั่วและชีวิตของเราอินชาอัลลอฮ์เราแหละคือมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงอินชาอัลลอฮ์ครับ